กราบสวัสดีมิตรรักแฟนช่องทุกท่านครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ จะปีใหม่กันแล้วนะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม เพื่อนๆทุกท่านก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดอย่างหนักเลยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็กลับมาพบมาเจอกับทุกท่านนะครับผม เป็นประจำเย็นวันศุกร์แบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่ดอยอ่างขางต่อครับ ไปครับ ตามแอดมินมาเลย แอดมินก็พาเที่ยวกันพื้นที่เกษตรหลวงดอยอ่างขางต่อครับผม ที่นี่มีค่าบำรุงการเข้าชมนะครับผม ก็ค่าเข้าชมคนละ 50 บาทนะครับผม ยานพาหนะอีกคันละ 50 บาทนะครับ ใครที่เข้ามาชมมาเที่ยวก็เสียค่าบำรุงเล็กน้อยครับผม มารับชมบรรยากาศของสวนเกษตรหลวงดอยอ่างขางกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูดอกไม้บานนะครับผม ทางศูนย์เกษตรหลวงดอยอ่างขางก็จะเตรียมพื้นที่เพื่อทำการปรับปรุงพื้นที่โชว์ดอกไม้ของพื้นที่นะครับ จะได้ชมบรรยากาศของดอยอ่างขางที่มีดอกไม้บานกันนะครับผม ช่วงฤดูกาลที่น่าท่องเที่ยวสุดก็ประมาณกลางเดือนธันวาคมถึงปลายปลายเดือนมกราคมแล้วครับ บรรยากาศดี อากาศเย็นแล้วก็ดอกไม้บานสะพรั่งครับผม ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะหมายมั่นปั้นมือมา ก็จะมาชมดอกซากุระบานแล้วก็ดอกพญาเสือโคร่งบานแหละครับ แต่วันนี้ช่วงที่แอดมินมานะครับ เป็นช่วงที่ยังไม่ได้ทำการเตรียมแปลงนะครับผม ก็จะดูไม่ค่อยสวยงามครับ แต่แอดมินมีรูปภาพสมัยครั้งที่ยังเคยมาเที่ยวนะครับผม เอามาลงเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม เผื่อใครสนใจแล้วก็มารับชมเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับ เป็นแนวทางการท่องเที่ยวนะครับ ช่วงที่แอดมินมาก็ยังเตรียมปลูกกันอยู่ครับ เตรียมพื้นที่กันอยู่ และดอกไม้ก็ยังไม่บานด้วยครับ การเตรียมตัวที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่เกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับผม ช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ เตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อมนะครับ เพราะบริเวณของพื้นที่เกษตรหลวงดอยอ่างขางนั้น จะเป็นบริเวณหุบเขาล้อมรอบนะครับ อากาศจะหนาวเย็นมากๆเลยนะครับ ช่วงฤดูหนาว ใครที่มาท่องเที่ยวก็เตรียมเสื้อผ้า เตรียมถุงมือใส่ถุงเท้ามาให้พร้อมนะครับ บรรยากาศด้านในนั้นจะเย็นมากครับ ถ้าลงจากรถแล้วรับรองว่าหนาวสั่นทีเดียวนะครับ และด้านในก็สามารถท่องเที่ยวรับชมดอกไม้กันได้ทั่วๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกซากุระเมืองหนาวนะครับ หรือดอกพญาเสือโคร่งนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกบ๊วยนะครับ แปลงดอกบ๊วย ดอกกุหลาบต่างๆ พืชผลทางการเกษตรฤดูหนาวต่างๆนะครับ ใครที่มารับชมก็สามารถสร้างคอนเทนต์ถ่ายรูปได้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวแอดมินเอารูปสมัยที่ดอกไม้บานๆมาให้รับชมนะครับผม เดี๋ยวเดินทางตามแอดมินมาได้เลยครับ ใครที่มาเที่ยวพื้นที่ของดอยเกษตรหลวงดอยอ่างขางนี่ครับ ก็จะมีพื้นที่ของชาวบ้านนะครับผมเข้ามาขายพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรืออะโวคาโด แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้แอดมินเห็นอยู่ด้านหน้านะครับผมเห็นเขาจัดซุ้มเตรียมจำหน่ายสินค้ากันยาวเลยครับ แอดมินก็ได้เห็นตอนแต่ก่อนนี้ต้องมาซื้อด้านในนะครับ นี่ครับเป็นรูปบรรยากาศของพื้นที่เกษตรหลวงดอยอ่างขาวของปีก่อนๆนะครับ ที่แอดมินเคยมาเที่ยวนะครับ จะเป็นสวนดอกไม้สวยงดงามมากเลยนะครับผมใครที่มาเที่ยวมาชมช่วงนี้นะครับผมถึงปลายปลายเดือนมกรานะครับ ก็จะสวยงดงามมากทีเดียวครับ และก็จุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับผมตรงสวน 80 นะครับผมเราจะได้เดินชมบรรยากาศของดอกไม้แล้วก็มีคาเฟ่ร้านกาแฟตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมบรรยากาศก็สามารถเดินชมบรรยากาศได้ทั่วเลยนะครับผมมีทั้งสวนไผ่สวนดอกไม้ต่างๆ นานามากมายครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาเดินชมนะครับผมเป็นช่วงของการจัดสวนอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะยังสวยไม่มากเท่าใดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วงของกลางเดือนธันวาถึงปลายปลายเดือนมกรานะครับ สวนตรงนี้จะสวยงดงามมากทีเดียวนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันครับผม หากใครได้มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็จะเพลิดเพลินกับบรรยากาศของความเย็นนะครับผมเดินยังไงก็เพลิดเพลินครับ อากาศดีครับแถมด้วยบรรยากาศของดอกไม้สวนป่าร่มรื่นครับทำให้เดินแล้วไม่เหนื่อยนะครับผม จังหวะที่แอดมินมาก็มีชาวกิจกรรมดูนกนะครับ มาส่องดูนกกันด้วยครับ ก็เป็นกิจกรรมของนักท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่ชอบเข้ามาส่องนกดูนกกันนะครับนี่แอดมินก็พามาชมบรรยากาศของสวน 80 ด้านหน้านะครับ ก็มีซุ้มดอกไม้ที่จัดไว้บริเวณหนึ่งเลยครับผมสามารถชื่นชมกับบรรยากาศของสวนดอกไม้ แล้วก็แปลงดอกไม้ต่างๆ ได้ทำให้ได้รูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยครับไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศของบริเวณสวน 80 กันต่อนะครับผม พื้นที่ท่องเที่ยวในส่วนของสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนี่นะครับ ก็จัดบริการพื้นที่จอดรถให้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ สามารถจอดรถแล้วแวะชื่นชมกับบรรยากาศได้หลายจุดมากนะครับผมแล้วก็สามารถนำรถนะครับเข้ามาได้ ถือว่าอำนวยความสะดวกของนักท่องเที่ยวได้ยอดเยี่ยมเลยครับใครที่มาเที่ยวชมแล้วเดินไม่ไหวนะครับทำให้ปวดเมื่อยปวดล้าก็สามารถนำรถเข้ามาจอด แล้วก็เดินชมบรรยากาศต่างๆ ได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความสบายเลยนะครับผมสะดวกทีเดียวครับ แล้วเราก็เดินทางผ่านสวน 80 มาครับนี่นะครับ ดอกพญาเสือโคร่งกำลังผลัดใบนะครับ เตรียมที่จะออกดอกเต็มที่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำพืชผักต่างๆนะครับ ผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามีรูปประกอบนะครับ ผมช่วงที่มาเคยมาปีไหนไม่ทราบนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็อาจจะมามีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ก็เข้ามารับชมได้นะครับ สนุกดีครับ เข้ามารับบรรยากาศแล้วก็ชื่นชมการถ่ายภาพ ก็จะชอบมากนะครับผมช่วงที่เรามาก็จะเจอกับบรรยากาศของอากาศหนาวนี่แหละครับผมที่จะทำให้เราท่องเที่ยวเพลิดเพลินครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางลงจากดอยอ่างขางกันดีกว่าครับ เราพาชมกันบริเวณสวนเกษตรสถานีดอยอ่างขางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่จะตามรอยมาเที่ยวนะครับ ช่วงเวลากลางเดือนธันวาถึงปลายปลายเดือนมกราคมนะครับผมเชิญชวนเพื่อนๆมาท่องเที่ยวเลยครับ บรรยากาศดี แล้วก็ดอกไม้บานสวยงามครับผม แอดมินก็ท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเลยนะครับ หลากหลายพื้นที่ทีเดียวครับ แต่ดูๆที่เหมือนมาว่าแอดมินเที่ยวได้เยอะแล้ว แล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเยอะแล้ว ก็ยังไม่น่าจะถึงครึ่งของประเทศไทยนะครับผมท่องเที่ยวไทยนี่เก๋ไก๋ทีเดียวนะครับใครที่ได้มารับชมคลิปเราแล้วอยากตามรอยมานะครับ อยากต้องการความสงบร่มเย็น ความสวยงดงามของธรรมชาตินะครับ เชิญเลยนะครับ สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางที่นี่ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวครับ วันนี้แอดมินนายท่องเที่ยวคนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆรับชมบริเวณของดอยอ่างขางครับสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับผมเราลง ขับรถลงกันที่อำเภอฝางนะครับผมลงไปทางฝาง ใครที่ขับรถไม่คล่องนะครับผมก็ ทางนี้อ่ะจะชันมากนะครับแอดมินก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับเพราะว่าชันมากไม่สามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยได้นะครับผมแล้วก็ ใครที่มาขับขี่ลงมาทางนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยนะครับผมหรือว่ากลัวทางลาดชันมากๆนะครับก็ให้กลับทางชัยปราการเหมือนเดิมนะครับจะปลอดภัยกว่านะครับแอดมินลงมาทางนี้ก็ผ่านสวนส้มนะครับสวนส้มชมัยพรนะครับก็แวะซื้อส้มแวะถ่ายคลิปบรรยากาศเพื่อนให้เพื่อนๆรับชมนะครับถ้าลงมาทางนี้ก็จะมีสวนส้มอยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถเก็บส้มได้นะครับหรือว่าถ่ายรูปได้นะครับผมสวนส้มชมัยพรครับไปรับชมด้วยกันครับผมแล้ววันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะครับแล้วก็แนะนำพื้นที่การลงมาทางด้านล่างทางอำเภอฝางนะครับผมชมสวนส้มชมัยพรนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผม ฝากเพื่อนๆท่านใหม่นะครับที่เข้ามารับชมคลิปเรานะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ทางช่องหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจทางช่องนะครับใครที่สนับสนุนช่องเราอยู่แล้วนะครับฝากกดติดตามและกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจตลอดๆนะครับผมวันนี้เพื่อนๆทุกท่านคงได้รับชมบรรยากาศของอำเภอฝางได้เป็นที่จุใจนะครับผมเดี๋ยวเราขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าเชื่อกระชักเชื่อกระชักปูนปูนบายบายทุกท่านครับผม